เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมดินแพนกวิ้นคิงนะฮะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Minecraft เกมเดิมนะครับผม ซึ่งวันนี้นะฮะเราก็จะมีวิธีการต่างๆ นานาเลยมาเสนอให้ผู้ชม มาเสนอให้ผู้ชมได้ได้ดูกันนะฮะ แล้ววันนี้เราก็จะเสนอเรื่องอะไรเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เอาละฮะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft แล้วนะครับผม ซึ่งสิ่งที่ผมจะสอนวันนี้ก็คือการขยายพันธุ์สัตว์นั่นเองนะครับผม ซึ่งเวลาเราเล่นเกม Minecraft เนี่ยเราก็มักจะทำฟาร์มนะฮะ แล้วสิ่งที่เราต้องทำอีกอย่างหนึ่งนะฮะ เราก็คือการขยายพันธุ์สัตว์นั่นเองฮะ จะเห็นว่าเมื่อผมถือข้าวสาลีนะฮะ แกะหมูวัวเนี่ยฮะ จะเดินตามผมตลอดเลย เพราะมันอยากกินนะฮะ เราสามารถขยายพันธุ์ได้โดยคลิกขวาใส่ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ อ่า ก็จะได้เป็นลูกแกะน้อยออกมาอย่างนี้นี่ไง สำหรับวัวนะฮะ อันนี้วัววัวเห็ดก็ทำเหมือนกันนะฮะ นี่คลิกขวา ใส่ทีละตัวก็จะได้เป็นลูกวัวออกมาพร้อมได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยฮะ สำหรับวัวธรรมดาก็เช่นกันนะฮะ คลิกขวา คลิกขวาหนึ่งทีใส่ตัวหนึ่งอีกหนึ่งทีก็ใส่ตัวหนึ่งก็จะได้เป็นลูกวัวมานะฮะ แต่บางทีมันอาจจะเหนื่อยก็เป็นได้เนาะ อ่ะ เราไปดูหมูกันดีกว่าฮะ สำหรับหมูนะฮะ จะเป็นแครอทนะฮะ แครอทหรือว่าพวกมันฝรั่งนะฮะ ก็จะได้หมด ก็เราจะเอาเป็นนี่ฮะ แครอท เราก็จะได้ลูกหมูมา เมื่อลูกหมูโตขึ้นก็สามารถผสมพันธุ์ไปต่อไปได้นะฮะ นี่เห็นไหม เยี่ยมไปเลย ครับผมสำหรับกระต่ายนะฮะ เราก็สามารถผสมพันธุ์มันได้ด้วยแครอทครับผม โดยการคลิกที่กระต่ายสองตัวเหมือนเดิมฮะ นี่ไงฮะ ก็จะได้ลูกกระต่ายออกมานะฮะ นานไงเห็นไหม สำหรับไก่นะฮะ ก็ง่ายๆฮะ ใช้เมล็ดครับผม เมล็ดตัวนี้เนาะ ก็จะทำให้ไก่มันเดินตาม แล้วเราก็คลิกตัวหนึ่งตัวหนึ่งอย่างนี้ฮะ ไก่นั้นผสมพันธุ์ง่ายนะฮะ อ่า ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี พร้อมลูกไก่ออกมา ครับผมสำหรับไก่ก็ทำได้อีกวิธีหนึ่งนะฮะ คือการโยนไข่ครับผมเนี่ย จะได้ไข่มาแล้วเราก็คลิกขวาโยนไปเห็นไหม ง่ายมากเลยฮะ โอ้โห สำหรับการฟักไข่นะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วก็ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผม แล้วก็โปรด leave the comment ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นการนำไปปรับปรุงนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ